กฤษณะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีถิ่น วิถีธรรมชาติ เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับ ไปเที่ยวชมรีสอร์ทเพื่อสุขภาพที่ให้ความสำคัญกับการใช้ธรรมชาติบำบัด รักษาเยียวยาอาการป่วยไข้ ทั้งทางกายและโดยเฉพาะทางใจ ไปกันที่บ้านกลางทุ่งโฮมสเตย์อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรที่บ้านกลางป่าโฮมสเตย์เพื่อสุขภาพที่อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สวัสดีครับป้าแอดครับ ป้าแอดครับทำไมต้องเป็นบ้านกลางป่าด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยชอบป่าก่อน เข้าใจถึงประโยชน์ของป่าที่มีต่อชีวิตของคนสัตว์แล้วก็ของโลกเลยนะคะ พอเราได้ศึกษาได้รู้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประโยชน์ของป่า เราก็เลยมาทำบ้านที่อยู่กลางป่า พอทำเสร็จแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วค่ะ อยากให้คนอื่นมารับรู้ความสุขอันนี้ประโยชน์อันนี้ด้วยค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของโฮมสเตย์บ้านกลางป่างั้นคนที่จะมาที่นี่ต้องเป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะป่าดงพงไพรอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ ค่ะแต่ของเราเนี่ยนะคะเป็นกิจกรรมอาบป่า ซึ่งไม่ใช่เป็นการเดินป่าธรรมดา เป็นกิจกรรมชินรินโยกุในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขามีการวิจัยว่าป่าให้อะไรกับเราบ้างทั้งกายและใจค่ะ ทั้งหมดที่เป็นศูนย์นะคะเราเรียกว่าศูนย์อาบป่าตรงนี้นะคะโดยใช้พื้นที่ของเอกชน ธรรมดาเราจะไปอาบป่าในธรรมชาติในอุทยานอย่างเงี้ยนะคะ แต่ที่นี่ป้าไปไกลไม่ได้ แล้วก็ป้าก็มีความรู้สึกป่าที่นี่แหละคือใช่
ก็ป่าแล้วปลูกขึ้นมาเองนี่แหละถูกไหมครับ
เป็นป่าที่รุ่นปู่ย่าตายายดั้งเดิมแต่ไม่ใช่ของป้าเข้าขายให้กับคนต่อมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไม่มีการปลูกเพิ่มด้วยค่ะเป็น
อ๋อดั้งเดิมเลย เป็นป่าดั้งเดิมเลยอ่ะเกิดเป็นป่าธรรมชาตินี่แหละครับและเราก็มีหน้าที่มา
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นป่า ดูแลค่ะค่ะ
อนุรักษ์ดูแลรักษาเอาไว้ แปดครับและนี่ป้ายอะไรครับ
รหัสของต้นไม้ต้นนี้ค่ะว่าเขาปล่อยออกซิเจนมาให้เรา ได้แค่ไหนอย่างไรในต้นนี้ค่ะภาวะเรือนกระจกที่เกิดขึ้นในโลกมันจะลดลงค่ะ
นะ โอ้อันนี้คาร์บอนเครดิตเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ที่กำลังเป็นกระแสกระจายไปทั่วโลกรวมถึงเมืองไทย
ทั่วโลก ค่ะค่ะ ป้าเข้าร่วมโครงการคาร์บอนเครดิตนะคะซึ่งเป็นการร่วมโครงการที่ช่วยในการขายก๊าซออกซิเจนให้กับโลกซึ่งเรามีข้อตกลงกันว่าใครทำให้โลกเกิดมลพิษมากเท่าไหร่ก็ต้องชดเชยด้วยการผลิตออกซิเจนมากเท่านั้นส่วนมากยังเกิดในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่หรือธุรกิจใหญ่ ยังไม่ลงมาถึงผู้คนแต่ผู้คนจะได้รับประโยชน์ทั้งโลก
นี่แหละครับธรรมชาติเยียวยาทุกสิ่งอย่างและกิจกรรมไฮไลท์ที่ป้าแอดทิพวรรณผู้ก่อตั้งบ้านกลางทุ่งโฮมสเตย์แห่งนี้ขึ้นมานั่นก็คือกิจกรรมธรรมชาติบำบัดที่เรียกกันว่าการอาบป่าจะเป็นอย่างไรตามป้าแอดไปอาบป่ากันเลยครับ และณบัดนี้ป้าแอดโฮมสเตย์สุขภาพบ้านกลางป่าก็จะพาผมกฤษณะทัวร์ยกล้อมาสัมผัสถึงการอาบป่าและเพื่อจะมองโอกาสลู่ทางธุรกิจเพื่อสุขภาพนี่วันนี้เราเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีคุณยุพานาคามาร่วมอาบป่ากันแล้วด้วยสวัสดีครับคุณยุพาครับ
สวัสดีค่ะ คือพอเรามาอยู่ที่นี่สิ่งแรกที่เรารู้สึกได้ก็คือกาญจนบุรีมันมีอะไรดีเยอะ ทรัพยากรสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารเยอะแยะไปหมดที่นี่มันใกล้กรุงเทพด้วย มันก็น่าจะเหมาะกับธุรกิจ wellness ซึ่งจริงๆแล้วผู้ประกอบการของจังหวัดกาญจนบุรีก็ทำอยู่แล้ว สถานที่อย่างของป้าแอดอาป่ามีอยู่แล้วนะคะ เราพยายามจับพวกนี้ค่ะมาเป็นก้อนหนึ่งเดียวกัน มาเป็นกลุ่มหนึ่งเดียวกัน เพื่อที่จะเราจะขับเคลื่อนธุรกิจ wellness ของจังหวัดกาญจนบุรีไปข้างหน้าค่ะ
ธุรกิจ wellness นี่ถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญอีกเป้าหมายหนึ่งของธุรกิจการค้าจังหวัดกาญจนบุรีและอีกหลายจังหวัดทั่วเมืองไทย
กาญจนบุรีค่ะ ค่ะ
เอาละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าแอดจะพาเราไปอาบป่ายังไงฮะอาบป่าอีกทีตรงนี้เส้นทางนี้ยังไงครับ
ค่ะ อาบป่าก็คือเอา concept นะคะว่าเราจะเดินเข้าไปในธรรมชาติในป่าเนี่ยค่ะเพื่อซึมซับธรรมชาติมาสู่ร่างกายของเราโดยใช้ผัสสะทั้ง5ก็คือพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราทิ้งโลกภายนอกแล้วก็ตาเริ่มมองไปที่ธรรมชาติตาดูหูฟังได้ยินเสียงนกร้องได้ยินเสียงอะไรต่ออะไร
โอ้นี่เริ่มได้ยินนี่มันเสียงจิ้งหรีดนี่ป้า
ค่ะเริ่มได้ยิน จิ้งหรีดด้วยค่ะ
<laughs> จิ้งหรีดด้วยนะ
<laughs> ค่ะได้ยินเสียงธรรมชาตินะคะตาดูหูฟังจมูกอาจจะได้กลิ่น
อ๋อ
ซึ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนได้ประโยชน์จากธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าพอเราเริ่มเข้ามาในป่าปุ๊บเนี่ยต้นไม้จะปล่อยสารชนิดหนึ่งซึ่งเป็นสารเฉพาะของตัวเองเรียกว่าไฟทอนไซด์ออกมาเราก็สูดหายใจไป
โอ้โห
พอเราสูดปุ๊บเนี่ยมีงานวิจัยออกมาว่าไอสารตัวนี้มันทำให้เราคลายเครียด
เอาละฟังป้าแอดพูดนี่เคิมเลยนะครับเราต้องไปเดินป่ากันแล้ว
ไปละไปละ
ค่ะค่ะ
พี่ยุพาครับไปเลยครับไปลุย